เนชั่นทีวีลงพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี หลังได้รับร้องเรียนว่าสหกรณ์บริการไทยนาแก จังหวัดนครพนม มีการรับสมัครสมาชิกสมทบนอกเขตพื้นที่ที่ลงทะเบียนไว้ เพื่อทำโครงการร้านค้าวิสาหกิจชุมชนไทย ด้วยค่าสมัครและค่าธรรมเนียม หนึ่งพันห้าสิบ บาท แต่มีข้อพิรุธหลายประการ เช่นการอ้างโครงการประชารัฐ การกำหนดให้หาสมาชิกเพิ่มอย่างน้อย หก คน และกับสัญญาว่าจะให้เงินจังหวัดละ สาม ล้าน อำเภอละ สาม ล้าน ตำบลละ สาม ล้าน และแจกรถยนต์ฟอร์ดอีกหนึ่งคันให้กับประธานอำเภอ โดยไม่ระบุแหล่งที่มาของเงินทุน ประธานสหกรณ์ร้านค้าชุมชนท้องถิ่นจำกัดจังหวัดชลบุรี ตั้งข้อสังเกตว่าการอ้างนโยบายประชารัฐ เรียกเก็บเงินชาวบ้าน จะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนหรือไม่ พร้อมขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบ
เหมือนกับเครือข่ายที่หลอกลวง ซึ่งรู้จุดอ่อนว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังทำอะไร ข้อมูลบางส่วนเป็นข้อมูลของรัฐบาล เราก็ถามว่าทำไมถึงไม่ยิงตรงสู่ผู้ว่าเลย เขาก็บอกว่าเขามาในเรื่องของลับๆ ท่านประยุทธ์สั่งให้ทำ มันยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลย นี่เป็นสิ่งน่ากลัวแล้วมันไม่ใช่ขยายที่ชลบุรีภาคตะวันออกกันหมดและอีสานและเหนือไปแล้ว
เนชั่นทีวีตรวจสอบข้อมูลการเงินของสหกรณ์บริการไทยนาแก พบว่าสหกรณ์แห่งนี้จดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันมีสมาชิก สี่สิบหก คน ทุนดำเนินงานประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาท เงินฝากธนาคาร เก้าหมื่นหกพัน บาท ผลการดำเนินงานขาดทุน แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ทำให้เกิดคำถามว่าเงินทุนของสหกรณ์ที่มีอยู่จะสามารถดำเนินธุรกิจร้านค้าชุมชนที่ใช้เงินลงทุนจำนวนมากได้หรือไม่ อีกหนึ่งข้อสังเกตคือการให้คนที่สมัครเป็นสมาชิก โอนเงินเข้าบัญชีเลขานุการสหกรณ์ซึ่งเป็นบุคคลธรรมดา เพราะขัดหลักเกณฑ์ของสหกรณ์ที่กำหนดให้ผู้ที่จะสมัครสมาชิก ต้องจ่ายเงินเข้าบัญชีของสหกรณ์และออกใบเสร็จหน้าที่ทำการสหกรณ์เท่านั้น จึงเกิดคำถามว่าหากเป็นโครงการของสหกรณ์บริการไทยนาแกจริง ทำไมจึงไม่โอนเงินเข้าบัญชีสหกรณ์
ทางสหกรณ์จังหวัดมีการสั่งให้ทางสหกรณ์นาแกยุติการรับสมัครสมาชิกนะคะ
ใครบอก ใครบาใครบอกคุณล่ะ ผมคุยกับนายทะเบียนตรงนี้นายทะเบียนเนี่ยวิ่งเต้นทำเอกสารให้ผมไม่หยุดเนี่ยตอนนี้ผมมาประชุมที่เชียงรายเนี่ยนะคุณฟังนะข้อบังคับผมรับสมาชิกได้ทั่วประเทศ ไม่ได้ทำผิด ถ้าทำผิดนายทะเบียนจับผมแล้ว
ค่ะ
นี่คือเสียงยืนยันจากประธานสหกรณ์บริการไทยนาแก ที่ระบุว่าโครงการนี้ดำเนินการถูกต้องตามระเบียบ ทีมข่าวพยายามสอบถามถึงที่มาโครงการและแผนการเงิน แต่ได้รับการปฏิเสธ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์หน่วยงานต้นสังกัด สั่งสหกรณ์จังหวัดเข้าตรวจสอบทันที เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจลุกลามวงกว้าง โดยพบว่าการดำเนินการทั้งหมดไม่ใช่ในนามของสหกรณ์บริการไทยนาแก แต่เป็นการดำเนินการของนายภานุพงศ์โคชศรีประธานสหกรณ์ นางกฤติกาวัฒนกุลเลขานุการ และผู้เกี่ยวข้องอีก สองถึงสาม คน จึงได้แจ้งความและให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดคืนเงินจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แก่สมาชิกสมทบจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ราย รวมถึงเงินของสมาชิกที่จะตรวจพบในภายหลังอีกเต็มจำนวนภายใน เจ็ด วัน อนุชาศักดาอุโคสกุลถ่ายภาพ กลกรเวียงดอนกอ เนชั่นทีวี รายงาน